นอนอะไตรงนี้เก๋าจังห้าไม่ตื่นเลยวเราเหยียบเธอนะรีบตื่นเพราะสองคนจะเดินยังไม่ตื่นอีกตื่นเดี๋ยวนี้แม่บอนเน่าแต่หอมเขาไม่ตื่นเพราะเหยียบแม่งเลยใช่เหยียบเลยแม่ไเอาเสต็ตไนี่นะสต็ตต้องนี่ยังออกไปเลยเอาไปเถอะจุดคนเดียว Ni tay anh đi khuya lạy à con nói hôm bắt nắng nắng quá nắng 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 nắng

เอ <È S 1> <h ums> ้พวกมันตกค่ายก็จะจ้อง่าแล้เนาะที่เจ้าลนีมันตกค่ะเฮ้สดอรเ้ยอ่ะ chị nó chạy không được nó Cô con cha nó nó to cái nó chả thắc Ờ, anh em bảo nó có chữ ให้กินลราดีเย่หมดได้หมดเลยทบลากตอหู่นเนชัวราให้ดิโตดีให้กินเรดียงบุญยากเกี่ยวกินมวยนยโยธาเนี่ย่อหนูนายูยเอะเหยี่งชัว์ด้ไม่ดอกไม้สวยมากเลยข้างล่างก็สวยเหมือนกันอือ <า>ใช่น่ายกินมากเราไปกินกันเถอะ ใครอนตรงนี้เนี่ยไหนแม่หอมคนนี้ใครรู้จักไหมไม่รู้จักค่ะใครมานอนตรงนี้นี่เธอจะมานอนตรงนี้ไม่มีที่นอนอย่างไงตื่นได้แล้วตื่นตื่นตื่นมานอนะไรตรงนี้แก่กแก่จังห้ามไม่ตื่นเดี๋ยวเราเหยียบเธอนะรีบตื่นเพราะสองคนจะเดินยังไม่ตื่นอีกตื่นเดี๋ยวนี้แล้วบอลเน่าแม่หอมเขาไม่ตื่นเพราะเหยียบแม่งเลยใช่เหยียบเลย ไม่หน่ากลัวเลยเหมือนขี้ฟันมากกว่าพีพีไปเป็นฟันด้วยฟันชิ้นสิเขาจะตายโอ้ no โอ้โกูตื่นแล้วก็มาถั่วหนึ่งกุยอ๋ถั่วดาบกุยอ๋อเนื้ไหา เนี้ที่ล้อเลย่าให้เแอเล้วิีส่วนเนี้ยโหคจัเนี้อที่ชิตตัวล้อนะกะตูกกันเนี้ที่ล้อตาวนะไอพีมันไม่มีมารยาเลยพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรอใช่ชอบบูรี่คนมากแต่เป็นผีร้ายผีเม่สอนได้ยังไงจำเลยนะถ้าจะไปยังบูรี่อีกพวกเราสองคนจะกระทืบเธอแน่ ใช่ไม่ใช่ก็ลองดูนั่นยางให้รู้ใช่ชุดโต๊ะด้วอกตัวมมเน็โตแคช่อโอ๊ะตตัว nhau từ thế để nó ra thể chữ ra chọn chữ mà bà nó ngoài nó nó chỉ mua rồi á chứ chỉ mua một chi một bờ lỗ ít lần chưa nhau từ nó nó còn gì nhau từ nữa cho một mù lỗ mà một đa ra nữa liên chồng ra liên chồng rồi chữ từ

nó mà nó bỏ là nó bỏ luôn ướp cho luôn cha bò hai ướp bò đi, ướp bò luôn đi, nó mà ướp luôn luôn ướp bò nó ướp cơ, nó cho luôn จ oh. sí, oh. ังไม่เสร็จหรอเฮ้ยทำไละจ๊ะชิุยาวีัวจีนงนอใยก้ล้วรชัวงกเวลิกูเทียอสทเทาๆนี่ันตัเชจกู้องตาะแสดงชน้ตาหลดเี่ยอะลิกมาสีงีเงียชัเลิ

A cho cọc quay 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 có quay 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 ก็เลยปอนเมาให้ยาเล่ตนะวันเดือดก็มีอยู่ไล่รถถังเดือเดิมน้ำเชโกวาสรถสาล้อรถฟฟร์จูเนอร์ก็ส่ยัวชิลเลตันทอปก็ใส่ยูรุย่าอวกาศก็ยงอยู่ไลนะคุณพ่ออยู่อย่เงี่ยปูรู้ชนะเจมีเมซื้ออยู่ชิลไลผมว่าเจ๊นะมาอย่าเล่นตัวออย่าเตะกุาตัวเองลูกย่องเครื่องบินคัตเตอออยู่ไล่ตันทอโอ้ยเดือม

Nhi phá nhớ đồ nhi phá á Nhi phá lô mới nhớ đồ nhớ đồ nó chạy tư Nhớ đồ Ui chà Lũ tăng á Lũ tiên nữa nè Lũ tố Ờ phải hôn đồ nhớ xả nhẹ mà có chủ mạng nữa cho khổng ngàn Cô chỉ mới nhớ đồ cơ Chả mà mà khai suốt à Ừm Cả Ê mà tôi chỉ hề nhìn có hề

沙呀，好落水哦，嗰只落水全都沙了哦。 มาคัดจังหรอขัดจางเลยมันูนรงโอ้ตัวขาขัดจังเลยก่เดียก็ไปยังตัวหายกับกหมวได้เหนก็เอาแั่มีหนอนเน่ก็จริงดอกก้าเหล่าลอันเดียวไปยัเช็ยอวันที่ตรงเียกก็้ก็อย่งนั้นจีบก็จีบต้อเ้ย้นอนอยู่โอ้ยหลงย Vậy mùi môi Số nhiều có hay lô mê Nghiệp tay hai kia có hai cổ bây nhiên tôi có, có mùi hề có tôi tư nhỏ mà tôi mùa hề ta mà có chúng mùi nha cô Có, có chủ mùi mà chỉ ta cũng chủ chế cũng nhau có nó nó hồ Này đây là tay nhé đó Sợ tay Ở đây rồi Ở rồi

จู๋เจ้าเด็กวะอดด๊าตัวเฮ้ยกูเกิดถั่วหนอนด้วยอือเขี้ยนงูเขี้ยนเขี้ยงงูมันเป็นงูฟันงูเขี้ยนเนาะแล้วก็กูจินใช่เดียวอือก็แล้วก็กูตกตกตกติดเดียวอือกูตันอ่ะกูจินใช่ปะอือเย้อาจูน่ะตกเดียวตกเดียว Nó mãi cho em mà anh chọn nó cho mọi người chị chọn nó mà nó mất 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 nó, mất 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 nó mất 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 งเจี๊ยบยังสื่อ่ะคุ้งเจียก็เหล่อเลยลอนชอบตินขอกัดาวเลวฮิ